ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไดเกียวกินเที่ยวเฮฮานะครับใน EP นี้นะครับเห็นข้างหลังผมไหมเป็นทีมงานกลุ่ม offroad จังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่ง งานนี้ทริปนี้นะครับจัดขึ้นโดยร้านอานุภาพการยางนะครับ จัดเพื่อให้พี่ๆที่แต่งรถออกจากสำนักอานุภาพนะครับ ได้ เดินทางไปทริปท่องเที่ยวกันนะครับ ใน EP นี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอหนองพอกนะครับ เพื่อจะไปตั้งแคมป์แคมปิ้งนะครับ แล้วก็ตอนเย็นจะมี folk song เบาๆนะครับสำหรับทีมงาน วันนี้ก็มีสมาชิก หลายท่านเลยนะ เดี๋ยวบรรยากาศแล้วก็ เส้นทางการเดินทางของเราจะเป็นยังไงก็รอติดตามรับชมใน EP นี้นะครับ นี่ครับเจ้าของ งานนี้นะครับ
สวัสดีครับ
น้องอาร์ม
ขอบคุณที่รอนะครับ
ขอบคุณที่รอนะครับ จัดขึ้นนะครับ
ครับ จัดขึ้น
ร้านอนุภาพจัดขึ้นเพื่อ
หนึ่งครั้งนะครับ ต่อ1 เดือนเพื่อกระชับมิตรเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆคนนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
V1 แล้วก็จะมีครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็ท่านนายกนะครับนี่
ท่านประธานของเรานะครับ สวัสดีครับ
สุดยอดนะครับทีมงาน
เดี๋ยวตามไปครับ
ของเรา นี่ยังไม่หมดนะครับ สมาชิกก็จะตามไปอีกหลายท่านอยู่เหมือนกัน แต่ชุดแรกของเราก็จะออกเดินทางกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องไดเกียวกินเที่ยวเฮฮานะครับ ไปพร้อมแล้วเดินทางกันครับนี่ครับสมาชิกรถเราครับพี่อึมนะครับพี่ม่อนนะครับพี่เอิร์ธนะครับอันนี้
สวัสดีครับ
ซ้ายสวดอยู่เออนี่
ไม่ครับ ผมมีแฟนแล้ว
โมซ้ายมาสวดเนาะ
ไม่
อ๋อคือว่าเมียไปอบรม
ไม่โสด โอ้มีผู้สาวเดียวไม่โสดจังนี่โสดไปไหนห้ามบอกไปซัว
<laughs> พร้อมวันนี้สำหรับขึ้นนี่
ว้ามาก
มือคาห้องนะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่อุ้มไปตีคาห้องเย็นนี้นะครับ
วันนี้ไปในนามนักดนตรีนะครับ จะไม่เมาครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทางขึ้นหมายแคมป์ของเราแล้วนะครับ ทางขึ้นหมายแคมป์ก็จะอยู่เส้นทางขึ้นเจดีย์ชัยมงคลหรือผาน้ำย้อยนะครับ ที่อำเภอหนองพอกนะครับ ตอนนี้เราก็มาจอด รอสมาชิกนะครับ ที่ร้าน VR ปลาเผานะครับ เป็นร้านของ พี่ทีมงานเอนดูโรนะครับ ใครที่ผ่านมาเที่ยวผาน้ำย้อยนะครับเจดีย์ชัยมงคลก็ มาแวะทานข้าว ที่ร้านนี้ได้นะครับ ร้าน VR ปลาเผานะครับ ทางขึ้นผาน้ำย้อย หรือว่าเจดีย์ชัยมงคลนะครับบรรยากาศในร้านนะครับ มี ปิ้งไก่ปิ้งปลานะครับ เมนูบ้านๆนะครับ ลาบต้มผมแซ่บ ครับ เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปหมายแคมป์กันนะครับ หมายลับนะครับ หมายนี้สำหรับแคมป์คืนนี้ของเรา อยู่ทางขึ้นเจดีย์ชัยมงคล หรือ วัดผาน้ำย้อยของเรานะครับอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ทีที่ท่ามตลอดเลย
บอกเดี๋ยวผมไปถามคุณแล้วครับ
โอ้ยอย่ามาเถอะ
ลุงใส่
คุณนี่ลงไป
พุ่นดิพุ่นดินี่ลงมีแล้ว
ทีมงานของเราแบ่งกันเป็นสองฝั่งนะครับ สายลุยเขาจะไปฝั่งนู้นนะครับ ส่วนเรา ชิดตัวรถครับ ไปทางดีๆนี่แหละ หุ่นเห็นบ่อยู่ข้างล่างหุ่นลงไปในคลองหุ่น มีรถ เจ้าสำนักนะครับ อนุภาพแล้วก็รถพี่ท็อปประกายมาศแล้วก็รถพี่เอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรอเขาอยู่หมายแคมป์ ตอนนี้ก็เวลา 16:15 น.นะครับ โดยประมาณ มีทีมงานกำลังเดินทางมาอีกหลายท่านนะครับ เราต้องไปดูหมายแคมป์ไว้รอทีมงานนะครับ
บ่ได้
มวยไม่สิว่าไง
แม่นบ่นี่
แอน
ก็จะไปได้บ่เดี๋ยว
เราเดินมาดูลายก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นลานหินที่เราจะมา กางเต็นท์แคมปิ้งกันนะครับ location มองเห็นเจดีย์ ผาน้ำย้อยนะครับ ตรงนั้น ไปไป ไปไป
ไอ้โน่ขอในบังไว้เนาะ
<laughs>
รถผมฮะวะ
เปลี่ยนเปลี่ยน โคตรเท่
เฮ้ย
ไปไปไป
ยังมุนไหม
บ่มีบ่มี เออ บ่มีหยังมุนบ่มีหยังมุน ไปเลย บ่มีหนอกวันนี้ดิ
ผมซื้อเจ้าสำนักอยู่
ยกไม่ออก เป็นคนที่ฝึกสอนทักษะการขับขี่ offroad ของยโสธรนะครับ บอกขึ้นเลย ว่าค่อยๆ ค่อยๆ อุ้ยดีมัน ดากมันหนัก ไอ้เขาขี่เนี่ย นายนี่นายนี่หินอยู่นี่มันรถมาแห้ง พอครับเป็นยางหักครับ ไปเด้อค่อยๆเด้อดินหินปีนเด้อ
เอาออกเลยนะอ่ำ
ครับไปเดี๋ยวออกครับ ไปไปเอาไปห้องเราเลย
อันไฟแคบ ไอ้เถื่อ
รับซองมาดิ
เอาไง
มันเคยเป็นรถที่ใช้งานในเมืองได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็นิ่มนวล พอหลังจากนั้นแล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่ผมคิด เวลาขับทางไกลทีเนี่ยยางหอนจนหูอื้อเลยนั่งก็ปวดดากไปหมดทรมานสิ้นดีเลย
รถล็อกโคนะครับ รีโวล็อกโคพี่เวทนะครับ
ไปง่ายอยู่
ผู้ใดรถพี่แป๊กบ่นั่น
แบบสุด มาเลยมาเลย ออกอีกออกอีกออกอีก ไปขึ้นไป ไปอีกทางไปอีกพี่ทางไปอีกทำไมไปง่ายเนาะ ไป ไป
สวัสดีครับ ไปเลยครับอย่ายกอย่ายกไปเลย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  เดี๋ยวเราจะวินกันขึ้นนะครับ ก็เป็น location ของเราสำหรับคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะจอดรถนอนตรงลานหินตรงนี้นะครับส่วน ทีมงานก็นู่นขึ้นไปชั้นบนนู่นนะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะไปนั่งทานข้าวเย็นกันที่ข้างบนนะ ส่วนของเราก็ จอดนอนกันที่นี่นะครับพี่ยศก็นอนตรงนี้นะครับ เต็นท์พื้นจะกางตรงไหนครับคุณม่อนครับ
เราจะสะดวกเลย
เจ้าแต้มมัน
คุณม่อนเต็นท์พื้นคุณจะกางตรงไหนครับ
ผ่าห้องมีอยู่
เอาตรงนั้นเหรอ ครับผมบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตรงนี้เขาจะน่าจะเรียกแบบว่ามันจะอยู่ด้านบนของ ตาดน้ำทิพย์ผาน้ำทิพย์นะน้ำตกผาน้ำทิพย์จะอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ ส่วนเจดีที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆนู้นนะครับตรงนั้นเห็นไหมปลายกล้องนู้นเห็นไหมปลายนิ้วผม เป็นเจดี ชัยมงคลผาน้ำย้อยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้ก็ มีลมเย็นๆไม่ถึงกับร้อนนะครับคืนนี้น่าจะได้นอนตุ้มผ้ากันใช่ไหมพี่ยศพี่ก้อย ตุ้มผ้า
ตุ้มแน่นอนแล้วครับวันนี้
โอ้ <laughs> ตุ้มแน่นอนได้ตุ้มแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวขอตัวกางเต็นท์จัดอุปกรณ์การนอนสักครู่นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศโซนลานหินด้านบนนะครับ มีโฟกซองเบาๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ศิลปินรับเชิญมากมายนะครับ วันนี้พี่ท็อปนอนนี่ใช่ไหมครับ <laughs> นอนน้องกันนี่ละครับ พวกกับดอก
เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นทางน้ำใส ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืน
ฮัลโหล
ที่วางอยู่เรียงราย อยู่มา ปีแล้วปีเล่า
ลืมโทรหาตีแน่
วันเก่าๆได้ผ่านเลยไป คือพระ
ขอบคุณมากที่ ให้เกียรติมาพูดในครั้งนี้นะครับบอกลาเดบอ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ คำผานคนนี้นะครับมันประพฤติโตที่ดีมากมากเลยครับ มันคำผานที่ถูกต้องมากๆเลยนะครับ มันเอาไปวัตถุยางเลยครับตอนนี้ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับมิตรไมตรีทุกท่านที่ให้ความร่วมมือหรือ ให้การดูแลน้องอามนะครับให้การดูแลน้องอามที่เป็นอย่างดีนี่สำหรับ
ก็จะเป็นสายทานล้นหลาก ไหลหลากลื่นหล่อเลี้ยงผู้คน เนินและนานที่ปลาน้อยร้อยเส้นใหญ่ ว่ายตักทอ เป็นทานทองให้ผู้ทุกทน
ครับก็ขอสวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้ เราก็ตื่นกัน6 โมงเช้านะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับ ตรงหมายแคมป์ของเรา พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับ สวยงามมากมองเห็นยอดเจดีย์ชัยมงคลผาน้ำย้อยนะเช้านี้เมื่อคืนก็ อากาศเย็นสบาย แต่ลมค่อนข้างแรงนะครับท่านผู้ชม ลมแรงจริง เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่เคลียร์เก็บขยะนะครับเศษสิ่งของที่เรานำขึ้นมาทำประกอบอาหารเมื่อคืนนี้นะครับเก็บลงไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวน้องอาร์มจะจัดการแต่เมื่อคืนนี้ผมก็ได้เก็บส่วนหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วแหละเราจะทำให้พื้นที่ธรรมชาติตรงนี้นะครับ กลับมาสวยงามเหมือนตอนที่เรามาถึงนะครับไม่ต้องห่วง เราน่าจะได้ออกก่อนเพื่อนนะพอดีมีภารกิจต่อนะครับเช้านี้ เดี๋ยวสักหน่อยพระอาทิตย์ขึ้นผมจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับดูท้องฟ้าเช้านี้ครึ้มๆนะครับ กับลมเย็นๆ ที่หมายลับนะครับอำเภอหนองพอก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศแคมปิ้งของเราเมื่อคืนนี้นะครับอยู่ที่ลานหินนะครับทางขึ้นผาน้ำย้อยมันน่าจะเป็นส่วนด้านบนของผาน้ำทิพย์นะครับตรงจุดนี้จุดนั้นที่เราไปนอนเมื่อคืนนี้นะครับก็อากาศดีมากๆเลยตอนกลางคืนก็ เย็นสบายนะครับแล้วก็ลมก็จะมาแรงช่วงหลัง6 ทุ่มนะครับแรงจริงๆแต่ เราก็ นอนหลับกันสนิททุกคนนะครับเพราะว่า ก็ได้ที่นะเมื่อคืนนี้ มีวงพี่วันพเนจรมาเล่นบรรเลงเสียงเพลงให้เราฟังนะครับถึงเที่ยงคืนนะครับ ส่วนตอนนี้สมาชิกที่อยู่ด้านบนก็ยังไม่ทันได้ลงมานะน้องอาร์มก็น่าจะเคลียร์พื้นที่เพราะว่าคุยกันว่ายังไงเราต้องเคลียร์พื้นที่คืนเขา ให้กลับคืนเหมือนเดิมให้ธรรมชาติคืนกับ สภาพเดิมนะครับเหมือนตอนที่เราไปถึงนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับร้านอานุภาพการยางที่จัดกิจกรรม ในเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ให้เราได้เสพบรรยากาศได้มาแคมปิ้งแล้วก็ได้มาพูดคุยกันหลายๆกลุ่มหลายๆท่านก็ได้เดินทางมานะครับสมทบเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับช่องไดเกียวกินเที่ยวเฮฮานะครับ คลิปหน้า EP หน้าเราจะเดินทางไปกันที่ไหนก็รอติดตามรับชมกันครับสวัสดีครับ